Madam Blå เนี่ยเป็นเครื่องครัว คลาสสิกระดับตำนานของคนเดนมาร์กเลยครับ เขาผลิตมากว่าร้อยปี พูดกันว่าคนเดนมาร์กทุกคนเติบโตขึ้นมาโดยที่เห็นแม่เนี่ยใช้ Madam Blå ในครัวครับ Blå แปลว่า blue หรือว่าสีฟ้านะครับ เป็นเครื่องครัว enamel ที่มีทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นหม้อกระทะ กาน้ำ ถ้วยจาน แก้วน้ำ ทุกรูปแบบเลย ตอนนี้ Nordisk นำ Madam Blå กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่มีเป้าหมายที่จะทำให้ Madam Blå ในซีรีส์นี้ ตรงกับตำนานของ Madam Blå เดิมมากที่สุด โดยเป็น เครื่องครัว enamel เหมือนเดิมนะครับ มีอุปกรณ์ครบเลยที่เราจะออกมาแคมป์กันได้ ไม่ว่าจะเป็นจานชาม หม้อ ถ้วยน้ำ ถ้วยกาแฟ แล้วก็ที่เด่นมากก็คือกากาแฟของ Madam Blå ครับ ถ้าคุณได้ลองสัมผัส อุปกรณ์ทุกชิ้นของ Madam Blå ในซีรีส์นี้นะครับ คุณจะรู้สึกได้ถึงคุณภาพที่ Nordisk ตั้งใจทำ แล้วก็เป็นคุณภาพที่ทำให้ Madam Blå เป็นตำนาน มานับร้อยปี Madam Blå ในซีรีส์นี้นะครับ นอกจากจะมีสีฟ้าที่เป็นสีดั้งเดิมแล้ว ก็จะมีสี ขาวเขียว ซึ่งเป็นสีคลาสสิกมาก เข้ากับเต็นท์ Nordisk ในตระกูล Legacy เป็นอุปกรณ์ที่ ควรจะต้องมีติดแคมป์สำหรับชาว Nordisk ทุกคนครับ